สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วกับรายการ ReviewTalkๆ ที่หาเรื่องต่างๆที่มารีวิวให้ทุกคนฟังนะครับวันนี้ผมก็ไปเจอมาจากคุณธานีนะครับที่เขาโพสต์ ว่าใช่หรือเปล่าเบอร์หนึ่งอาเซียนอยู่หรือเปล่ากับทีมชาติไทยยังไงผมขอเปิดรายการก่อนนะครับ
รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำชี้แนะในเรื่องต่างๆ จากผู้ใหญ่ที่มีสติคิดวิเคราะห์แยกแยะกันนะครับ ขอให้รับชมกันอย่างมีความสุขครับ ขอบคุณครับ
มาครับ เบอร์หนึ่งอาเซียนถ้าในความคิดส่วนตัวณปัจจุบันในหลายชุดไทยเราก็ยังแพ้เวียดนามนะครับอินโดมาเลเซีย แต่ก็ไม่ห่างชั้นกันมากอยู่ที่จังหวะและโอกาสความพร้อมของทีมและมันสมองของโค้ชนะครับ และสมาคมฟุตบอลประเทศนั้นๆนะครับแต่ความเป็นจริงทีมชาติไทยเราต้องรู้จักประเมินตนเองนะครับประเมินข้อผิดพลาดและ ดูประเทศรอบๆข้างคู่แข่งว่าเขาทำอย่างไรถึงจะแข็งแกร่งถึงจะพร้อมในการแข่งขันทุกแมตช์นะครับ ทีมไทยเราชอบคิดว่าทีมเราเก่งทักษะนักบอลเราดีเป็นมืออาชีพเป็นเบอร์หนึ่งอาเซียนซึ่งดูแล้วเป็นความคิดที่ผิดมากเลยนะครับจะเห็นว่ากันอยู่ว่าอย่างไรเมื่อไปแข่งระดับเอเชียไม่ต้องคิดถึงระดับโลกนะครับประเทศที่อื่นเขาพัฒนาแล้วขึ้นแต่เรายังอยู่กับที่เดิมมาหลายปีไม่มีการพัฒนาเพราะใครอินโดเวียดนามเขาเปิดลีกให้กับนักเตะ U23 เขาโอนสัญชาติ ใช้ลูกครึ่งมีสื่อในไทยหลายสำนักรวมถึงคนไทยหลายๆคนถูกมองว่าไม่เป็นมืออาชีพปิดลีกให้ทีมชาติหรือภูมิใจตรงไหนในนักเตะลูกครึ่งโอนสัญชาติ U23 ครั้งนี้คงเห็นกันแล้วนะครับว่าผลเป็นอย่างไรกับทั้งสองชาติที่เขาผ่านเข้ารอบทำผลงานได้ดีทีมเขามีเวลาเต็มทีมมีเวลาได้ซ้อมเป็นเดือนนะครับเพราะเขารู้จักประเมินและ จัดแผนวางระเบียบนะครับสามารถของทีมเขารู้จักวางแผนอย่างดีนะครับเขารู้จักยอมเสียสละทำเพื่อชาตินะครับเพราะแต่ส่วนรวมคือชาตินะครับต่างกับไทยเรานะครับรวมทีมกันไม่กี่วันก่อนแข่งแถมไม่ใช้นักเตะที่ดีที่สุดและผลงานจะเป็นอย่างไรก็เห็นกันแล้วนะครับกับ U23 ที่จบไปถ้าอยากด้อยค่าต่อว่าทีมชาติไทยนะครับผมเองก็แบบแต่อยาก ติเพื่อก่ออยากให้ประเมินตนเองแก้ไขปรับปรุงยอมรับว่าทีมเราไม่ใช่นะครับมีนักเตะฝีเท้าระดับโลกที่จะแค่รวมทีมรวมตัวก่อนแข่งไม่กี่วันและผลงานมันออกมาดีมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมว่า แล้วมาดูเรื่องที่ผมจะรีวิวถัดไปก็คือคอมเมนต์ที่เข้ามาพูดคุยนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถพูดคุยกันใต้คลิปวิดีโอได้เลยยังไงก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นแรงใจฝากกดติดตามผมหน่อยนะครับเพื่อรับรู้ข่าวสาร โดยสปีดของคนและบอลยังไม่พอนะครับความคล่องตัวมากกว่านี้จะดีเลยดูแค่ตัวเลขของคาจิกับบอลปั๊บร่างกายเขาพลิกไปแบบมาหนีคู่ต่อสู้ได้เร็วเด็กไทยยังไม่มีแบบนี้น่าฝึกมากๆเลยนะครับสำหรับในอนาคตข้างหน้าสภาพเหมือนความรู้สึกที่แบบไม่รู้จะพูดยังไงโดยความคิดเห็นต่อไปก็บอกว่าบริหารแบบไทยๆได้ผลแบบนี้แหละครับ ส่วนความคิดเห็นถัดไปก็บอกเลิกหลงตัวเองยอมรับการเปลี่ยนแปลงให้เกียรติคู่แข่งขันแพ้ชนะเป็นเรื่องกีฬาครับที่สำคัญต้องรู้จักพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับอย่าอยู่กับที่และต้อง ทำมาตรฐานให้ดีขึ้นกว่าเดิมครับไม่ใช่อยู่ที่เดิมโดยความที่เห็นถัดไปก็บอกยากมากที่ไทยจะเก่งได้แบบเพื่อนบ้านนะครับเก่งแค่ซีเกมมันไม่ได้มีอะไรนะครับเหนือกว่าพวกเขาเลยนะครับใจไม่สู้เหมือนเขานะครับ น่าห่วงใยกับความหลงตัวเองแล้ววางตัวเองในที่สูงครับรับไม่ได้กับความผิดพลาดเราเองทั้งนั้นแหละที่ทำโอเคครับถ้าเกิดเป็นชุด U23 ที่ผ่านมาคิดว่าควรมีการเก็บตัวทดแทนนะครับเพราะผู้เล่นเกินครึ่งไม่ใช่ตัวหลักนะและในข้อนี้ก็เห็นว่าด้วยเกือบหมดแต่ถ้าเป็นชุดอื่นๆก็มีการเตรียมตัวมาดีนะครับอย่างชุดใหญ่ส่วนตัวคิดว่าการเก็บตัวต้องแล้วแต่ความเหมาะสมไม่ใช่สักแค่จะเก็บตัวไปเรื่อยๆซึ่งสมควรแล้วที่แฟนๆบอลบ้านเราจะดูถูกเพื่อนบ้านเพราะมันเป็นวิธีที่ไม่ยั่งยืนนะครับเป็นความสำเร็จที่แบบมาจากวิธีแบบจุดพลุและเป็นวิธีที่สำหรับเรา มันโบราณไปแล้วนะครับใครที่เรียกร้องให้ทีมชาติทำแบบนี้คือคนที่ไม่รู้จักจดจำความผิดพลาดของตนเองนะครับจุดแข็งที่เรามีแต้มต่อลีกอื่นในอาเซียน คือลีกเราในตอนนี้เป็นลีกเบอร์หนึ่งนะครับอาเซียนในแง่ของมาตรฐานทั้งความเป็นจริงและมายาคตินะครับแต่ปัญหาของเราคือการวางแผนก่อนการแข่งขันนะครับที่ทำให้แย่มาหลายทัวร์นาเมนต์ไม่ว่าจะเป็นชุดเล็กหรือชุดใหญ่นะครับในทุกชุดแล้วฉะนั้นจุดแข็งของเราก็ช่วยใช้กันหน่อยเถอะอย่าไปสนับสนุนการก้าวผิดที่ คันอยากใช้วิธีเก็บตัวเลยโดยความที่เห็นไปก็เพราะคือเขาว่าเบอร์หนึ่งในอาเซียนชุดเยาวชนเวียดนามอินโดนีเซียเดี๋ยวนี้ก็เริ่มพัฒนาไปไกลกว่าทีมชาติไทยแล้วนะครับ ระบบการจัดการทีมไม่ดีพอนะครับส่วนความที่เห็นไปก็บอกตอนแรกพากันหัวเราะเพราะอินโดกับเวียดนามและเป็นไงบอกเลยว่าอย่าคุยเยอะที่เห็นไปก็การแพ้ชนะมันเป็นกีฬาครับแต่สิ่งที่สำคัญบอลบ้านเราเวลาไปแข่งไม่ว่าจะระดับไหนที่สำคัญคือแบบตัวเล่นหลักๆที่มีความสามารถเพราะตัวรวมทีมไม่ได้มากกว่าครับถ้าสโมสรของนักเตะไม่ปล่อยมันก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับถ้าแก้ปัญหานี้ไม่ได้อย่าลืมนะครับว่าฟุตบอลระดับไหนก็ตามขาดคนเก่งไปสักคนสองคนบอลก็รวนนะครับแล้วดังนั้นก็ต้องโทษโค้ช ไม่โทษนักบอลครับสู้ต่อไปจริงอย่างที่ผมบอกไปนะครับจะโค้ชจะโทษโค้ชหรือแบบจะกับนักเตะก็ไม่ได้นะครับผู้รับผิดชอบกำหนดทิศทางบอลไทยได้เท่านั้นคือฝ่าย ผู้บริหารสมาคมฟุตบอลไทยนั่นแหละส่วนที่เห็นไปก็ที่นี่นายทุนเขาไม่เห็นด้วยโดยอ้างฟีฟ่าเดย์แต่ความสามารถเรามันไม่ได้ต้องซ้อมและต้องฟิตพอสำหรับบอลครับระดับทวีปเด็กสมัยนี้มีปลอกคอเพราะต้องการมีบ้านมีรถมีแฟนสโมสรเขาก็ต้องการผลงานอยู่ที่สมาคมต้องคุยกับสโมสรเรื่องการหยุดเพื่อทีมชาติ1เดือนอย่างต่ำถึงจะมีแรงทีมเวิร์กสู้เขาได้บ้างไม่ ปอแปะเลาะแหละอย่างที่เห็นนะครับโดยส่วนตัวเพื่อนๆคิดว่ายังไงครับคิดว่าU23ควรจะพัฒนาไหมเพราะยังไงก็จะเป็นแบบว่าก้าวต่อไปเป็นทีมชาติชุดใหญ่นะครับและต้องควรเก็บตัวไหมก่อนที่จะแข่งทัวร์นาเมนต์ต่างๆเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับชาว YouTube ก็พูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับโดยส่วนตัวก็น่าจะมีโอกาสมีเวลาแล้วก็หาโค้ชหาที่แบบเหมาะสมที่จะแบบมาคุมทีมเพื่อพัฒนา ศักยภาพของ U23 ให้ดีกว่านี้นะครับ เพราะนี่คืออนาคตของทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ ต้องเล็งเห็นปัญหาโดยส่วนตัวก็คิดว่าถ้าเกิดเปิดลีก U23 ก็ดีเหมือนกันนะยังไม่จบนะครับ แต่คิดว่ากลับมาแน่เอราวัณ การ์นิเย่นะครับ พร้อมขึ้นชุดใหญ่เอราวัณ การ์นิเย่ ก็ได้คุยกับตัวเขาและคุณแม่นะครับ ส่วนตัวเขาก็ดีใจที่ได้รับใช้ชาติแม่ของเขาก็ดีใจได้ช่วยนะครับ ได้ในเกมนัดแรก พอนัดถัดมาต่อมาสภาพร่างกายและทีม drop ก็ drop เขายินดีที่จะกลับมา ถ้าทีมชาติไทยเรียกตัวเขานะครับ ก็ยินดีมีโอกาสนะครับที่เอราวัณจะได้มาเล่นชุดใหญ่นะครับ จะได้ประสานงานกับผู้เล่นทีมชุดใหญ่ที่มีเซนส์บอลตามกันก็น่าดูอยู่นะครับผมว่า แต่ถ้าเกิด สภาพร่างกายก็เหมือนกันทุกทีมนั่นแหละ การ์นิเย่แค่ว่าพี่ๆหลายคนในทีมเกรดบอลยังไม่ถึงชาติอื่นเขาเอาตัวคัดบอลโลกมาแข่งนะครับ มีหลายคนติดทีมชาติชุดใหญ่ แต่ของเราดันเอานักเตะธรรมดาไปแข่งซะงั้นทีมอื่นก็ไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์ทำไมเขาเอานักเตะที่ดีมาแข่งได้ มันแสดงถึงผู้บริหาร จะเปลี่ยนกี่ชุดก็ยังเป็นแบบเดิม ส่วนตัวคิดว่าน้องเอาเข้าอนาคตไปนะครับ เพราะขอเป็นกำลังใจให้น้องประสบความสำเร็จทั้งสโมสรและทีมชาติไทยนะครับ คิดว่าเล่นชุดใหญ่ดีแล้วครับ เพราะชุดU23 เล่นอาจจะไม่ทันกันนะครับ ถึงจะเป็นเมสซี่มาแบกก็แพ้อยู่ดีนะครับ วิวทีม U23 ว่าเป็นที่1อาเซียนไหมในตอนนี้ก็อาจจะยังนะครับ <laughs> ความคิดเห็นมาต้องฝึกทักษะให้กับนักเล่นไทยหลายคนเลย เพราะที่ดูๆมาขาดคุณสมบัติบางอย่างไปเยอะอยู่ยังไงก็เจอกันคราวหน้านะครับ พูดคุยกันได้เลยนะครับยังไงก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยในที่นี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย